สวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋ มาดูสเกิร์ตใหม่ของ Almera กันแล้ว สเกิร์ตใหม่ของ Almera นะคะ ลูกค้าซื้อตัวท็อปสีขาวนะคะ ลูกค้า นั่นคือตัว VL นั่นเองนะคะ จะบอกเลยว่าสเกิร์ตใหม่อ่ะดูดิ มีความดุดันและเท่มากๆเลยลูกค้า คนนี้เขาชอบแต่งรถ เขาจะเปลี่ยนแม็กใหม่ด้วยนะคะลูกค้า เหมือนเดิมเนาะไม่อธิบายมากมายละ Almera มีอะไรบ้างนะคะ ก็บอกว่าดีกว่านี้ไม่มีละ งั้นเรามาดูสเกิร์ตกันดีกว่านะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ รอบคันเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะคล้ายๆกับ เป็นชุดแต่งของ ได68นะคะ แต่เป็นตัวใหม่นะ เหมือนเดิมนะคะ V L V L โอเค